นี่ครับ กล่อมลูกนอนครับคุณผู้ชม วันหยุดก็ไม่ได้ไลฟ์ขายรถ เพราะว่าไม่ได้ไปโชว์รูมนะ ก็เลยต้องเลี้ยงเด็กอยู่บ้าน เดี๋ยวเรามาช่วยกันกล่อมมีตังนอน ไปดูซิหลับหรือยัง นี่ก็อยู่ใต้ถุนบ้าน อีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลับยัง ฮะ น่ะ เขิน เขิน เขินไง ก็วันหยุดวันนี้นะ ภารกิจ นี่เลย เดี๋ยวจะล้างตู้ปลานะครับผม ตู้ จะโดนแดดจนมันเขียวหมดแล้ว ไม่ได้ใส่ ยู วี นะครับ นี่เลี้ยงปลามังกรเอาไว้ แล้วก็เลดเทล เชื่อไหม เวลาให้อาหารนะ ไม่ทันเลดเทล เลดเทลกินหมด ปลามังกรได้กินชิ้นเดียว อ่าไหนร้องเพลงกล่อมหน่อย เร็ว กล่อมไงไหนร้องเพลงสิ
ไม่ร้องละ
เร็ว <laughs> อายไง
เออ ร้องได้ก็ไม่หลับหรอกนะ
นี่ กีก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งมาแล้วนะฮะ นี่ มีต้นไม้ด้วย แต่พักหลังๆเหมือนไม่เห็น ไม่เห็นแม่ขายแล้วนะครับ น่าจะเลี้ยงไว้ดูเล่นแล้วอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ขายอยู่นะ นี่ บอนสี นี่ นี่ อันนั้นบอนยักษ์ นี่ มีนางไหมด้วย ใครอยากได้ก็หลังไมค์มาได้นะ นะครับ เดี๋ยวถามแม่ให้ว่ายังขายอยู่ไหม นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ชายชน <laughs> ใบมัน อันที่มีสีขึ้น สีป้ายใบมัน มันรอการขึ้นใหม่ ชายชนนะ อันนี้ เฮ้ย เหมือนใบเล็กๆสีก็กำลังมานี่ นี่ เห็นไหม แดงๆนิดๆแล้ว นี่ นี่ เห็นไหม นิดๆนะครับ อยากได้บอนสีก็สะกิดมาได้นะครับ นี่ แต่ส่วนมากไม้ด่างไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นนะครับ เพราะมันแพงด้วย ก็มีประมาณนี้ อยากได้ไหนทักมาได้นะครับผม
ถ้าไม่นอน
นี่แล้วก็มีผ่าหัวไว้ แล้วก็มอนเตล่าไปไหนหมดแล้ว เดี๋ยวดู นี่ แล้วก็อันนี้อยากลองแบบธรรมชาตินะคุณผู้ชมก็เลยจับมันลงดินซะนะครับ มีจับลงดินด้วย อ้าว นอนเปล่า จะไปไหน อะไร ไหนชื่ออะไรบอกก่อนชื่ออะไร หนูชื่ออะไร ชื่ออะไร มีตัง ชื่อมีตัง สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆอ่ะทำไงสวัสดีค่ะไง อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเอาเอาอันนี้อันนี้ไม่ต้องถือ มา อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเร็ว สวัสดีค่ะยังไงเร็ว บอกง่ายมาก นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมผมพาดู เผื่อท่านใดอยู่ใกล้เคียงนะฮะ แต่ผมจำไม่ได้แล้วมันจะออกช่วงไหน นี่มีมะยงชิดด้วยนะครับผมหลายท่านถามว่าเอ๊ะทำไมปลูกมะยงชิดนะก็จริงๆผมเนี่ยเกิดที่จังหวัดนครนายก นะครับผม นี่จะพาไปดูสวนมะยงชิด นี่ ปลูกอยู่ประมาณสิบต้นนะ สามปีแล้วนะครับผม ได้กินลูกทุกปีนะ แต่แม่ก็มีขายด้วยนะ <laughs> นะเดี๋ยวมะยงชิดจะมาไลฟ์ให้ดูนะครับว่าลูกใหญ่ขนาดไหน นะเท่าไข่ไก่แน่นอนบอกเลย นะครับก็ปีหนึ่งก็โอ้ย ได้เยอะนะ นี่นะครับ สิบต้น นะครับประมาณนี้สิบต้นนะ เดี๋ยวถ้าออกลูกเดี๋ยวสะกิดบอกนะครับผมเผื่อใครอยากได้นะเดี๋ยวส่งเคอรี่ไปเลย นะครับ มะยงชิดก็มี ก็วันหยุดเลี้ยงเด็กนะซะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวรอรุ้นคะแนน เลือกตั้งนะครับผมไม่ได้ลงหรอก แต่ญาติพี่น้องลง อบตนะครับก็รอลุ้นคะแนนตอน ห้าโมงเย็นอีกทีหนึ่ง นะครับ มีตังเอารถเก็บก่อนเร็วนุ่นรถตากแดด มีตังรถตากแดดน่ะ ไปเก็บรถก่อนเร็ว ไป แต่ถ้าเรื่อง ใช้งานนี่ได้นะคุณผู้ชมไปเก็บคันไหนก่อนเก็บคันไหนก่อน นี่เอาคันนี้ก่อนนี่ เนี่ยคันเนี้ย อ่ะลากมาลากมา ลากเข้าร่มนี่ลากมาทางนี้นี่ นั่นลากไปทางพี่กล้วยน่ะ นั่นลากไปทางพี่กล้วยน่ะมันล่มน่ะ ไป ลากไปทางพี่กล้วย อ่ะดึงแรงๆ ไป อ่ะลากไป
เจ็บไหมน่ะรองเท้าไม่ใส่
กล้วยหลบน้อง กวยหลบน้องก่อนเร็ว ไปดึงไป ดึงลากไป ไปเร็วดึงลากไปเร็วลากเข้าร่มลากเข้าร่มมา ช่วยช่วยมา มา ชนพี่กวยแล้วเว้ย โน่นไปเอาคันนู้นมาอีก โน่นคันสามล้อน่ะคันสามล้อน่ะ เห็นไหมคันสามล้อจอดอยู่นั่นน่ะ พี่เอาออกมาปั่นน่ะ ไป มาขับคันสามล้อมา ลมแรงมาก ดูต้นไม้โยกเลย หน้าหนาวเริ่มหนาวแล้วนะครับช่วงปีนี้หนาวแล้ว นะนี่โชคดีนะข้างข้างหลังบ้านมีกอไผ่ มันก็เลยปัดลมปะทะน้อยน้อยลงกว่าเดิม นะครับเพราะว่าที่มีกอไผ่เพราะว่าข้างหลังบ้านเนี่ยติดแม่น้ำมูล ไหนไปไหนแล้วมีตังค์ อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้กันละกันนะคุณผู้ชมวันหยุดก็ภารกิจก็ประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ